เอาวิส
นักเรียนเปิดไปหน้าที่สองเราไปดูคำศัพท์กันเปิดไปหน้าที่สองดูคำศัพท์กันเปิดไปหน้าที่สองดูคำศัพท์กันจิ้มภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยจิ้มภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยจิ้มภาษาอังกฤษไม่ต้องดูภาษาไทยนะเอาปากกาหรือดินสอจิ้มไปด้วยอ่านคำไหนเอาปากกาหรือดินสอจิ้มไปด้วยอย่าเมออย่าเมอโดยเฉพาะเด็กผู้ชายที่เมออย่านึกว่าครูไม่กล้านะจ๊ะอย่านึกว่าครูไม่กล้านะคุณจะโด่งดังอย่างเป็นทางการแน่นอนนะคุณจะโด่งดังอย่างเป็นทางการแน่นอนในฐานะราชินีตุสเมอร์นะโอเคนะพอจะลองไหมลูกต้นชิริว
ฮะ
ไอโชกุน
ไม่เป็นไรครับ
ชิริวลองไหมยองฮาล่ะได้มาเยอะแล้วใช่ไหมปานนท์หรือว่าอย่านะ
ผู้หญิงก็สบายเลยดิแบบ
ผู้หญิงได้รับการคุ้มครองจากสภาเกย์ไม่มีบทลงโทษในสุจินดามีแต่บทลงโทษผู้ชายเนอะข้อที่หนึ่ง can สามารถ
CAN can สามารถ
จิ้มภาษาอังกฤษ can สามารถ
CAN can สามารถ
can สามารถ
CAN can สามารถ
สอง see เห็น
SEE เห็น
สอง see เห็น
SEE เห็น
สอง see เห็น
SEE เห็น
สาม cat แมว
CAT cat แมว
สาม cat แมว
CAT cat แมว
สาม cat แมว
CAT cat แมว
สี่ has มี
HAS has
สี่ has มี
HAS has
สี่ has มี
HAS has
ห้า four ห้า four สี่
FOUR 4 4
ห้า four สี่
FOUR 4
ห้า four สี่
FOUR 4
หก leg ขา
LEG leg ขา
หก leg ขา
LEG leg ขา
หก leg ขา
LEG leg ขา
เจ็ด wing ปีก
WING
เจ็ด wing ปีก
WING
เจ็ด wing ปีก
WING wing ปีก
แปด in ใน
INE ใน
แปด in ใน
INE ใน
แปด in ใน
INE ใน
เก้า big ใหญ่
BIG big ใหญ่
เก้า big ใหญ่
BIG ใหญ่
เก้า big ใหญ่
BIG ใหญ่
10 box กล่อง
BOX box กล่อง
10 box กล่อง
BOX box กล่อง
10 box กล่อง
BOX box กล่อง
11 bird นก
BIRD bird นก
11 bird นก
BIRD bird นก
11 bird นก
BIRD bird นก
อะไร เออ จุ่มจุ่มจิ๋มจิ๋มบอกให้ดูแต่ภาษาอังกฤษ ไปดูภาษาไทยทำไม อย่านะ บอกให้ดูอังกฤษแต่ดูไทยนะ เตือนครั้งที่หนึ่งนะ
ครั้งที่สองนี่อยากให้มี
เอาให้ดูภาษาอังกฤษ
แล้วถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
ครั้งที่สองโหวตเสียงในสภานะ
พูดแล้วถ้ามีครั้งที่สามอ่ะ
ครั้งที่สามนี่ไม่ควร
เออเตือนสามครั้งครั้งที่สี่โหวตเสียงในสภาเลย ว่าให้แต่งตั้งหรือเปล่าและศาลอาจจะไม่ยกฟ้อง
นี่ของอะไรอ่ะ
โชกุนอยากได้
ไม่เอา
เนื้อ12 on บอล
โอ้ยนอนบน
12 on บอล
โอ้ยนอนบน
12 on บอล
โอ้ยนอนบน
จิ้มตามไปด้วยปิดหูทำไมเอาอีกปิดหูอีกเตือนครั้งที่สอง
เย่
อีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
อีกทีหนึ่ง
13 tree ต้นไม้
TREE ต้นไม้
13 tree ต้นไม้
TREE ต้นไม้
13 tree ต้นไม้
TREE ต้นไม้
14 two 2
TWO 2
14 two 2
TWO 2
14 two 2
TWO
15 where ที่ไหน
WHERE where ที่ไหน
15 where ที่ไหน
WHERE where ที่ไหน
15 where ที่ไหน
WHERE where ที่ไหน
16 white สีขาว
WHITE white ขาว
16 white สีขาว
WHITE white สีขาว
16 white สีขาว
WHITE white สีขาว
17 room ห้อง
ROOM room ห้อง
17 room ห้อง
ROOM room ห้อง
17 room ห้อง
ROOM room ห้อง
18 watch อะไร
WHAT what อะไร
18 watch อะไร
WHAT
18 watch อะไร
WHAT what อะไร
19 dog สุนัข
DOG dog สุนัข
19 dog สุนัข
DOG dog สุนัข
19 dog สุนัข
DOG dog สุนัข
20 bat ค้างคาว
BAT bat ค้างคาว
20 bat ค้างคาว
BAT bat ค้างคาว
20 bat ค้างคาว
BAT bat ค้างคาว
21 how many มากเท่าไหร่
HOW MANY how many เท่าไหร่
How many มากเท่าไหร่
21 how many มากเท่าไหร่
HOW MANY how many มากเท่าไหร่
21 how many มากเท่าไหร่
HOW MANY how many มากเท่าไหร่
22 three 3
THREE three 3
22 three 3
THREE three 3
22 three 3
THREE three
23 4 4
F O U R 4 4
23 4 4
F O U R 4 4
จิ้มจากภาษาอังกฤษนะ23 4 4
F O U R 4 4
เอาใหม่หนึ่ง can สามารถ
C A N can สามารถ
หนึ่ง can สามารถ
C A N can สามารถ
หนึ่ง can สามารถ
C A N can สามารถ
สอง see เห็น
S W C เห็น
สอง see เห็น
S W C เห็น
ดูตามสอง see เห็น
S W C เห็น
สาม cat แมว
C A T cat แมว
สาม cat แมว
C A T cat แมว
สาม cat แมว
C A T cat แมว
สี่ has มี
H A S has มี
สี่ has มี
H A S has มี
สี่ has มี
H A S has มี
ห้า four สี่
F O U R 4 4
ห้า four สี่
F O U R 4 4
ห้า four สี่
F O U R 4 4
หก leg ขา
I E L E G leg ขา
หก leg ขา
L E G leg ขา
หก leg ขา
L E G leg ขา
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
แปด in ใน
I N
แปด in ใน
I N
แปด in ใน
I N
เดี๋ยวยูโร เดี๋ยวก็ตีตดแตกเลย โยกเก้าอี้นะ เตือนครั้งที่สามครบแล้วโหวตเสียงในสภา ใครเห็นสมควรให้สถาปนายูโรยกมือ
ไม่ต้องถามก็ยกไป
ใครเห็นว่าศาลควรเมตตาให้โอกาสเขา เอามือลง
ควรเมตตาเอามือลงนะ
ไม่ตานะไม่ตามือลงนะ
ไม่ตามือลงนะ ไม่
แต่อาจารย์หม่อมเป็นคนดี เพราะฉะนั้นอาจารย์หม่อมจึงวีโต้ไว้ชั่วคราว อย่าไว้แต่งตั้ง แต่อย่าให้มีครั้งที่สี่นะ
ปอหนาว
แรกที่กับคนชอบอากาศเย็น
ไม่ใช่ผมมานั่งตรงนี้
Thank you
แลกกับเราไหมล่ะพี่ไม่หนาวเลย
ไม่เอาหรอกครับ
เอ้ยก็มานั่งนี่มา
ไม่
ต้นไม่อยากได้ตำแหน่งเหมือนเธอหรอก ข้ออะไรจ๊ะ
ข้อสี่
ข้อสี่นะจ๊ะ has me
เล็กแล้ววิ
อ๋อหกเลขา
วิ่ง
วิ่ง
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปี
8 in ใน
I N E ใน
8 in ใน
I N E ใน
8 in ใน
I N E ใน
9 big ใหญ่
B I G big ใหญ่
9 big ใหญ่
B I G ใหญ่
9 big ใหญ่
B I G big ใหญ่
10 box box กล่อง
B O X box กล่อง
10 box กล่อง
B O X box กล่อง
10 box กล่อง
B O X box กล่อง
11 bird นก
B I R D bird นก
12 11 bird นก
B I R D bird นก
11 bird นก
B I R D bird
12 on บน
O N on บน
on บน
O N on บน
on บน
O N on บน
13 tree ต้นไม้
T R E tree ต้นไม้
13 tree ต้นไม้
T R E tree ต้นไม้
13 tree ต้นไม้
T R E tree ต้นไม้
14 two สอง
T O W
สอง
two สอง
T O W สอง
two สอง
T O W สอง
15 where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
15 where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
15 where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
16 white สีขาว
W H I T E white สีขาว
16 white สีขาว
W H I T white สีขาว
16 white สีขาว
W H I T white สีขาว
17 room ห้อง
R O M
R O M ห้อง
17 room ห้อง
R O M ห้อง
17 room ห้อง
R O M ห้อง
18 what อะไร
W H A T what อะไร
18 what อะไร
W H A T what อะไร
18 what อะไร
W H A T what อะไร
19 dog สุนัข
D O G dog สุนัข
19 dog สุนัข
D O G dog สุนัข
19 dog สุนัข
D O G dog สุนัข
20 bat ค้างคาว
B A T
20 bat ค้างคาว
B A T ค้างคาว
20 bat ค้างคาว
B A T ค้างคาว
21 how many มากเท่าไหร่
H O W M A N Y how many มากเท่าไหร่
21 how many มากเท่าไหร่
H O W M A N Y how many มากเท่าไหร่
21 how many มากเท่าไหร่
H O W M A N Y how many มากเท่าไหร่
22 three สาม
T H R E three สาม
22 three สาม
T H R E three สาม
22 three สาม
T H R E three สาม
23 four สี่
F O U R
four สี่
23 four สี่
F O U R four สี่
23 four สี่
F O U R four สี่
เอาใหม่ตุ๊ดสุดท้าย เอานิ้วเอาหาอะไรจิ้มภาษาอังกฤษไปด้วยหนึ่ง can สามารถ
C A N can สามารถ
หนึ่ง can สามารถ
C A N can สามารถ
หนึ่ง can สามารถ
C A N can สามารถ
สอง see เห็น
S E E see เห็น
สอง see เห็น
S E E see เห็น
สอง see เห็น
S E E see เห็น
สาม cat แมว
C A T cat แมว
สาม cat แมว
C A T cat แมว
สาม cat แมว
C A T cat แมว
สี่ has มี
H A S has
สี่ has มี
S A
สี่ has มี
S A S
ห้า four สี่
F O U R 4 4
ห้า four สี่
F O U R 4 4
ห้า four สี่
F O U R 4 4
หก leg ขา
L E G leg ขา
หก leg ขา
L E G leg ขา
หก leg ขา
L E G leg ขา
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
เจ็ด wing ปีก
W I N G wing ปีก
แปด in ใน
I N I
แปด in ใน
I N I
แปด in ใน
I N I
เก้า big ใหญ่
B I G big
เก้า big ใหญ่
B I G big
เก้า big ใหญ่
B I G big
10 box กล่อง
B O X box
10 box กล่อง
B O X box
10 box กล่อง
B O X box
11 bird นก
B I R D
11 bird นก
B I R D bird นก
11 bird นก
B I R D bird นก
22 on บน
O N on บน
12 on บน
O N on บน
12 on บน
O N on บน
13 tree ต้นไม้
T R E tree ต้นไม้
13 tree ต้นไม้
T R E tree ต้นไม้
13 tree ต้นไม้
T R E tree ต้นไม้
14 two สอง
T W O two สอง
14 two สอง
T W O 2
14 two สอง
T W O 2
15 where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
15 where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
15 where ที่ไหน
W H E R E where ที่ไหน
16 white สีขาว
W H I T E white สีขาว
16 white สีขาว
W H I T E white สีขาว
16 white สีขาว
W H I T E white สีขาว
17 room ห้อง
R O M ห้อง
17 room ห้อง
R O M ห้อง
17 room ห้อง
R O M ห้อง
18 what อะไร
W H A T what อะไร
18 what อะไร
W H A T what อะไร
18 what อะไร
W H A T what อะไร
19 dog สุนัข
D O G dog สุนัข
19 dog สุนัข
D O G dog สุนัข
19 dog สุนัข
D O G dog สุนัข
20 bat ค้างคาว
B A T bat ค้างคาว
20 bat ค้างคาว
B A T bat ค้างคาว
20 bat ค้างคาว
B A T bat ค้างคาว
21 how many มากเท่าไหร่
H O W M A N Y how many มากเท่าไหร่
21 how many มากเท่าไหร่
H O W M A N Y how many มากเท่าไหร่
21 how many มากเท่าไหร่
H O W M A N Y how many มากเท่าไหร่
22 three สาม
T H R E three สาม
22 three สาม
T H R E three สาม
22 three สาม
T H R E three สาม
อย่าเหม่อนะ23 four สี่
F O U R four สี่
four สี่
F O U R 4 4
four สี่
F O U R 4 สี่
หนึ่งเปิดไปดูหน้าแรก
ไปแล้ว
แล้วกินได้คนหนึ่ง
เปิดไปดูหน้าแรก อย่าเมินนะอ่านเนื้อเรื่อง You can see
You can see
a cat. คุณสามารถเห็นแมว
คุณสามารถเห็นแมว
The cat
The cat
has got
has got
four legs.
Legs.
แมวมีสี่ขา
แมวมีสี่ขา
The cat
The cat
is in the
Easy.
Big in the
In the
big box.
Big box.
แมวอยู่ใน
แมวอยู่ใน
กล่องใบใหญ่
กล่องใบใหญ่
The cat
The cat
can see a bird.
Can see
a bird.
แมวสามารถมองเห็นนก
แมวสามารถมองเห็นนก
The bird
The bird
is on the tree.
Is on the tree.
นก
นก
อยู่บนต้นไม้
อยู่บนต้นไม้
The bird
The bird
has got two wings.
Has got wings.
นกมีปีกสองปีก
นกมีปีกสองปีก
เนี่ยโอเค เอาล่ะ ยองฮาอ่านดัง
You can see a cat. You can see a cat. The cat has got four legs. The cat is in the big box. The cat can see a bird. The bird is on the tree. The bird has got two legs. เอ้ยไม่ใช่ The bird has got two wings.
Has the cat got four legs?
Yes.
แป๊บหนึ่งนะโลก
ยายรู้นะว่าทำไมหน้าหนาวน่ะ
ข้อที่หนึ่งตอบ A ข้อที่หนึ่งตอบ A ข้อที่หนึ่งตอบ A เอาอ่านพร้อมกัน Has the cat
Has the cat
got four legs?
Got four legs?
แมวมีสี่ขาหรือเปล่า
แมวมีสี่ขาหรือเปล่า ตอบดีเนี่ย
ตอบ yes ไม่ใช่เหรอ
เออ ตอบดีถูกละ
อ้าว
ก็แค่ลบแก้
ลบออกไปแล้วอ่ะ
ถูก
ก็แค่ยึกยึกยึกก็ได้ จุ่มจุ่มจิมเจม
ใช่
ถ้าเกิดตอบดีผมถูก
เอาใหม่ Has the cat
Has the cat
got four legs?
Got four legs?
แมวมีสี่ขาหรือเปล่า
แมวมีสี่ขาหรือเปล่า
ตอบ D dog yes.
Yes.
Has the cat
Has
Has the cat
Has the cat
got four legs?
Got four legs?
Yes.
Yes.
Has the cat โยโร
Has the cat
โหวตเสียงในสภา
เออบอกมา
ใครเห็นว่าสมยูโรสมควรได้โอกาสยกมือ
เฮ้ยควรได้โอกาสยกมือนะ อย่าให้มีครั้งที่ห้า
ไม่สมควร
โอ้แค่อันเดียวเองเขายังเป็นเด็กอยู่นะ
ในนามของสภาศาลสูงสุด ข้าพเจ้า อาจารย์หม่อม ขอแต่งตั้งน้องยูโร ให้เป็นราชินีตุ๊ดเหม่ออย่างเป็นทางการ จนกว่ายูโรจะเลิกเหม่อถึงจะยกโหวตเสียงในสภา เพื่อยึดมงกุฎคืนณบัดนี้ตบมือเพื่อเป็นเกียรติยศให้กับน้องยูโร
ราชินียูโร
ต่อไปยูโรถ้าเกิดทำตัวดีเดี๋ยวครูจะยึดมงกุฎคืน อ้าวยูโรอ่าน you can see
You can see a cat. The cat has got four legs. The cat is in the big box. The cat can see a bird. The bird is on the tree. The bird has got two wings.
ยูโร Where is the cat? แมวอยู่ที่ไหน
In the box.
ตอบ D dog in the box เก่งมากนะ โอเค อ่านพร้อมกัน Where is the cat?
Where is the cat?
แมวอยู่ที่ไหน
แมวอยู่ที่ไหน
In the box.
In the box.
อยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่อง
Where is the cat?
Where is the cat?
แมวอยู่ที่ไหน
แมวอยู่ที่ไหน
In the box.
In the box.
อยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่อง
Where is the cat?
Where is the cat?
แมวอยู่ที่ไหน
แมวอยู่ที่ไหน
In the box.
In the box.
อยู่ในกล่อง
อยู่ในกล่อง
เดี๋ยวได้พวกชอบเหม่อนะ เอ๊ะเอ๊ะสังเกตดูเหมือนชิดิวเหม่อนะ เหม่อเปล่า แน่ใจนะ ยูโร ยูโรอยากโดนยึดมงกุฎไหม เออ เดี๋ยวก่อนนะ เตือนครั้งที่หนึ่งนะจ๊ะ เตือนครั้งที่หนึ่งนะ โอเค คนต่อไปที่อ่านต้นซี
You can see a cat. The cat has got four legs. The cat is in the box. The cat can see a bird. The bird is on the tree. The bird has got two wings.
ต่อไปต้นข้อที่สาม Where is in the big box? อะไรอยู่ในกล่องใหญ่ ตอบ
Cat, a cat,
ตอบ
a cat.
B boy a cat สามตอบ B boy a cat สามตอบ B boy a cat ไป What is in the big box?
What is in the big box?
อ่านทั้งหมด What is in the big box?
What is in the big box?
A cat.
A cat.
What is in the big box?
What is in the big box?
A cat.
A cat.
What is in the big box?
What is in the big box?
A cat.
A cat.
ต่อไปข้อที่สี่ต่อไป มีนอ่านโลก You can see.
You can see a cat. The cat has
Got
got four legs. The cat is in the box. เอ้ย big box. The cat can see a bird. The bird is on the tree. The bird has got two wings.
เมนข้อที่สี่ What is on the tree? อะไรอยู่บนต้นไม้
A bird.
A ant a bird เก่งมากข้อที่สี่ไป What is on the tree?
What is on the tree?
อะไรอยู่บนต้นไม้
อะไรอยู่บนต้นไม้
A bird.
A bird.
สี่ตอบ A ant นะ What is on the tree?
What is on the tree?
อะไรอยู่บนต้นไม้
อะไรอยู่บนต้นไม้
A bird. What is on the tree?
What is on the tree?
อะไรอยู่บนต้นไม้
อะไรอยู่บนต้นไม้
จะไปขอยืมครูต้นโลกครูไม่มี
อะไรปะ
จ้ะ On the tree ไปไหนยูโร
อะไรห้องน้ำ
ไปห้องน้ำไป แต่อย่าถอดมงกุฎออก
ระวังทุงทุงนะ
ระวังดุงดุงซาอุราจัดการ
ต่อไปพอชชี่อ่าน You can see a cat.
You can see a cat. The cat has got four legs. The cat is in the big box. The cat can see a bird. The bird is on the tree. The bird has got two wings.
โอเค ข้อที่ 5 How many wings has the bird got? ถามว่ามีปีกกี่ปีกที่นกมีตอบอะไรพอชชี่ Two ตอบ C cat 5 ตอบ C cat 5 ตอบ C cat ไป How many wings?
Has the bird got
Has the bird got
two? How many wings
How many wings
has the bird got?
Has the bird got?
Two. How many wings
How many wings
has the bird got?
Has the bird got?
Two.
Two.
เอายูโรเข้ามา
A B C.
ไหนใครมีความเห็นว่ายูโรทำตัวดีขึ้น สมควรได้รับความอนุเคราะห์จากศาลสูงสุดให้ถอนมงกุฎออกยกมือ
ช่วยเขาไว้ก่อนเขาจะได้ช่วยเรา
เสียงในสภาเกินครึ่ง ข้าพเจ้าอาจารย์หม่อม ประมุขของศาลสูงสุด และผู้นำสภาเกย์ขอยึดมงกุฎคืนจากเด็กหญิงยูโรอย่างเป็นทางการ และถอดถอนยูโรจากฐานันดรราชินีตุ๊ดเมิร์สณบัดนี้ตบมือเพื่อเป็นเกียรติให้กับน้องยูโรหน่อย
ไปศาลที่สูง
ถอดยากมาก
ตั้งแต่วันนั้นอะ
พักได้
เย้